ด่านซอ
มาแล้วด่านนี้เฮียโคตรเกลียดอะ
นั่นมันจะเล่นอยู่โอ้โหมาละเจอละ
ใช่เหรอ เฮ้ยแท็บไอสัตว์ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไอสัตว์
วิ่งหนีละ
Trapper วาง trap ไหนสักที่ระวังอย่าวิ่งมั่วนะเว้ยข้างล่างอ่ะเฮีย
โอ้ตรงนี้แถบมาเถอะ ค่อยเท่าไหร่ปะไม่มีหญ้า
แต่ข้างล่างมันจะมืดๆนะเว้ยถ้าปรับ ultra เฮีย
อยากรู้ว่าตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้กูอยู่ข้างบนเฮียเมื่อกี้กูเจอข้างล่าง ตรงที่เราจะเกิดเห็นไหมเห็นไอ้ทางลงไหมเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย บนอยู่ข้างบนเฮีย
อยู่ข้างบนแล้วเหรอ
ผมมาวางแถบมันไล่วางแถบอยู่เฮีย กูยังไม่ได้ปั่นเลยสัตว์ เฮ้ยมันฟันอะไรวะ มันน่าจะอยู่ข้างล่างไอ้เฮียมันกูเห็นมันนี่เสียงเปิดตู้อะ นี่มันไม่เห็นกูจริงๆดิ สวยเลยอย่างนี้
โอ้โห มันอยู่ด้านหลังกูเลยว่ะ
ไม่มีไม้เอ้ยไม่มีนี่เลยเครื่องปั่นไฟเลยกูวิ่งหาละ มึงอยู่กับมึงใช่ไหม
เออมาอยู่กับกูมาอยู่กับกู
ระวังแท็บ แต่อยู่ข้างล่างข้างบนก็มีน่าจะมี น่าจะ หรือว่าอะไรดิอ่ะ ไม่ได้ปั่นเฮียเลยเนี่ย ไล่อ่ะไล่ขวาไล่ขวาเดี๋ยวละ เจอละเจอละ
โอ้โหไอสัตว์
สัตว์เพื่อน เฮียเพื่อนกูต้องมึงเฮียตัวเหมือนกันเลยไม่ทำระเบิดไอ้สัตว์ เดี๋ยวไปไป ปั่นขอเครื่องนึงขอสักเครื่องนึง มาหากูไหมมาหากูไหม
ไม่อะมันเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของมึงแล้ว
ก็เหี้ยละไอสัตว์เดินทางเดียวกูไอเหี้ยเจอกูไอสัตว์ โอ้แย่แล้ว
บ้าแล้วแม่งเอา perk โหดมาเลย
เปิดเลยวะ
perk เจ็บตลอดเอามันมากูแล้ววะ มันเฝ้าวะ
มันวนอยู่กับที่อ่ะ
เอ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
วนเราไปวนเราไป แล้ววนกลับมาแล้วมา
เหมือนจะอย่างนั้นว่า
ไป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 
กูมาแป๊บนึง
ก็เหี้ยละไอสัตว์เจอกูเจอกู
เอามึง
ไม่มีไม้ให้เล่นด้วยหนึ่งทีไป
กู reset แผ่นไม้แล้วมันไม่ได้พังไม้ว่ะ มันเอา perk หัวหมูมาด้วยเลือดโคตรชัดเลย
เอ้า เอ้ากูวนรอบเดียวไปแล้ว อะไรใครวะอะไรใครวะ อะไรเพื่อนแน่เลยเฮีย เฮียวนรอบเดียว รอบเดียวหรือสองรอบวะ รอยังรอยังรอแล้ว กูยังไม่ได้เล่นไม้เลยเมื่อกี้ โหเลือดแตกเลือดแตก
กูเล่นเป็นหนึ่งไม้แต่ว่านะ ว่ากู reset ได้วะ
มัน reset ได้เรื่อยๆอ่ะ phase 3ละอัน 3อะ
เออ
step 3ละ เฮ้ยเชี่ยเห็นกู เฮ้ยเชี่ยเห็นกูไอ้สัส
มันไม่เห็นมึงหรือมันเห็นมึง
ไม่เห็นไม่เห็น กูก้มอยู่ตรงใกล้เครื่องปั่นไฟแม่งเดินผ่านเฉยเลย เดินมาอีกแล้วมาแล้วกลับมาอีกแล้ว เดินไปแล้วไปแล้ว เกือบไปแล้ว
เอ๊ะมันไม่เห็นกูอะ เหลือแค่ข้างล่างมันเนี่ย
กูลองปั่นในเครื่องนึงใกล้เสร็จละอยู่ประมาณ 70% ละ เอาเนี่ยใครเนี่ย มึงใช่ปะ
กูละ โอ้ ไม่มันไม่รู้มันไม่รู้
เฮ้ยสวยคืนนี้ก็เสร็จแล้วนี่
เออ
โอ้โหทีมงานคุณภาพช่างแป๊ะไอ้เหี้ย เปิดตรงเราก่อนเลยเปิดเลยเปิดเลย
เรื่องกูกำลังวิ่งไปอยู่ มาว่ะโจ้ ยังไงดีวะ ไปเลยไปเลย ตรงนี้มีไม้อยู่
ระวัง ระวังโนวันไอ้เหี้ย ไปเลยเดี๋ยวกูล่อให้
ไอแผนสลับ
ไปเลยไปเลย
การเปิดนะเว้ย โอเคนะ
เออ
ถ้ากูโดนไล่มึงเปิดถ้ามึงโดนไล่กูเปิด ไม่เป็นไรอะแน่ชนะใสๆแล้ว
99เรา99เรา99เพื่อนเปิดยังวะ
อยากลองโนวันปะ
เห็นแล้ววะ
หนึ่งนั่งเรียนนี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
ลุงบิว
เฮ้ยเหี้ยมึงสองคนไอสัตว์
หา
เหี้ยมือมึงสองคน เฮ้ย
พี่ควาย
ไฟ พี่มึงออกมาไอสัตว์กูว่าโนวันแน่เลยใช่ปะ ลองดิลองดิลองของดิลองของดิ
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอา
เฮ้ยไม่โนไม่โนไม่โน
โอ้กูได้จูก่อนว่ะอะไรวะ
เฮ้ย กลัวโนอ่ะเดี๋ยวนี้มีแต่คนเล่นโนอ่ะ โอ้
แรงเท่าไหร่ดิทำไมมันกระจอกวะ